สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับเราทั้งสองคนนะคะ ในรายการโครงการอาชีพค่ะเราวันนี้นะคะดิฉันกับคุณนงรักนะคะ ก็จะมาสาธิตการทำอาหารจานเดียวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ อาหารจานเดียวของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่
ค่ะ ออกจะเป็น
สำหรับ คนที่ค่ะ
ทานเจไม่ทานเนื้อสัตว์อะนะคะ
ค่ะ คนที่รักสุขภาพนะคะ ไม่อยากทานเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะได้อาหารจานเดียววันนี้นะคะ ไปรับประทานนะคะ ถ้าสนใจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็จะมาสาธิตการทำเส้นหมี่ผัดเจนะคะปกติแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำเป็นเส้นหมี่ที่ไปทำเป็นเส้นหมี่ราดหน้า
เป็นหมี่
หรือว่าเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วใช่ไหมคะ
จะมี ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราลองมาผัดเป็นเส้นหมี่ผัดเจดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเดือนหน้านะคะ ก็ถึงเทศกาลกินเจแล้วค่ะ
กินเจแล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็สอนเป็นครั้งสุดท้ายของสัปดาห์ของภาคเรียนนี้นะคะ
ของเทอมนี้นะคะ
ก็ฝากเอาไว้ค่ะเผื่อท่านผู้ชมจะได้มีรายการเมนูสำหรับที่จะ
ช่วงกินเจนะคะ
ช่วงกินเจนะคะ จะได้เอาไปรับประทานนะคะเอาไปทำรับประทานดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของเส้นหมี่ผัดเจนะคะ จะให้คุณนงรักบอกท่านผู้ชมค่ะ ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ อันแรกเราก็เลือกเส้นหมี่ก่อนนะคะ จะเป็นเส้นหมี่ขาวหรือว่าหมี่ข้าวกล้องก็ได้นะคะ
ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ใช้เส้นหมี่สองร้อยกรัมนะคะ
ค่ะ ประมาณหนึ่งห่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีฟองเต้าหู้นะคะ อย่างชนิดแผ่นบางนะคะ ค่ะ ใช้ประมาณห้าสิบกรัมค่ะ
ค่ะฟองเต้าหู้อันนี้เป็นแบบชนิดแผ่นบางก็จะมีอย่างที่เป็นแข็งๆที่เป็นแท่งๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเลือกชนิดแผ่นบางค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะ แช่น้ำให้นิ่มนะคะ ประมาณสิบดอกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็ดหอมนี่ก็จะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติแล้วก็คุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เต้าหู้ขาวหนึ่งแผ่นนะคะ
ค่ะเต้าหู้ขาวนี่ก็ใช้แทนเนื้อสัตว์ได้นะคะ เพราะว่า
ค่ะ มีโปรตีนค่ะค่ะ
ทำมาจากถั่วเหลืองก็จะทำให้มีโปรตีนสูงนะคะ
ค่ะ ก็ส่วนที่มีผักก็จะมีกะหล่ำปีนะคะ ใช้กะหล่ำปีประมาณสามร้อยกรัมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีแครอทนะคะ ใช้สองร้อยกรัมค่ะ
ค่ะแครอทกับกะหล่ำปีนะคะ สีสันก็จะตัดกัน
ค่ะ ก็มีขึ้นช่ายใช้ห้าสิบกรัมนะคะ
ค่ะแล้วก็พริกแดงใช่ไหมคะ
ค่ะพริกชี้ฟ้าแดงนี่ใช้ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ
ค่ะมีพริกชี้ฟ้าแดงมีขึ้นช่ายนะคะ เราอยู่ในจานเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีผักอีกอย่างหนึ่งค่ะ
คือถั่วงอกนะคะ ใช้ถั่วงอกสามร้อยกรัมค่ะ
ค่ะทีนี้ก็มาดูเครื่องปรุงรสนะคะเราก็จะเริ่มต้นจาก
ค่ะ ขิงก่อนนะคะใช้ขิงสับละเอียดนะคะใช้บุบนิดนึงแล้วก็
ค่ะ
เอ่อ นะคะมาสับละเอียด
มาสับให้ละเอียดนะคะก็แทนกระเทียมเพราะว่า
ค่ะใช้ เราถ้าทานเจจะไม่ใช้กระเทียมหรือหอมนะคะก็ใช้
ค่ะแล้วก็ใช้ความหอมของขิงช่วย
ค่ะ ค่ะก็ใช้ขิงห้าสิบกรัมนะคะ ค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยเจนะคะ
ค่ะซึ่ง
ค่ะใช้ประมาณหกช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำมันหอยเจก็จะมีจำหน่ายอยู่แล้วนะคะเราก็ไป
ค่ะช่วง
ซื้อได้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะใช้ประมาณห้าห้าหกช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้ำตาลทรายค่ะใช้หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วแต่ชอบ
ค่ะนี่แล้วแต่เราชอบปรุงรสหวานหรือว่ารสเค็มขนาดไหนนะคะ
ค่ะแล้วก็มีเพิ่มความหอมนิดหน่อยด้วยน้ำมันงานะคะใช้หนึ่งช้อนถึงสองช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีปรุงรสเอ่อเพิ่มความหอมนะคะใช้พริกไทยป่นค่ะ ตามชอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีน้ำมันสำหรับผัดนะคะน้ำมันพืชค่ะ
ค่ะนะคะในส่วนผสมของเส้นหมี่ผัดเจก็มีเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่มากมายอะไรนะคะเครื่องปรุงรสก็มีสิ่งที่จะช่วยให้ อาหารจานนี้นะคะมีความหอมแล้วก็มีรสชาติก็เช่นขิงนะคะหรือว่าน้ำมันงานะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะซึ่งการทำก็ไม่ยากนะคะเป็นการทำอาหารจานเดียวที่ทำได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้องนำเส้นหมี่นะคะไปแช่น้ำก่อนอันนี้เป็นเส้นหมี่ที่เราแช่มาแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแช่มาแล้วนะคะเพียง
แล้วก็ผึ่ง
ผึ่งให้
ให้แห้งนะคะให้สะเด็ดน้ำนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเส้นหมี่ไปลวกค่ะการลวกเส้นหมี่นะคะเราอาจจะตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไปลวกแค่แป๊บเดียวนะคะแล้วก็สะบัดให้แห้งนะคะหรือว่าจะตั้งน้ำร้อนนะคะเสร็จแล้วก็เทราดลงไป
แห้งนะคะ ค่ะ แป๊บเดียวแล้วก็ ค่ะ เทราดแล้วก็เทออกกระชอนให้สะเด็ดน้ำค่ะ
ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเส้นหมี่นะคะโดยการนำไปลวกนะคะก่อนค่ะตอนนี้เราก็ตั้งน้ำแล้วนะคะ
เอาลวก ค่ะตอนนี้ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ
ค่ะให้เดือดจัดๆนะคะเสร็จแล้วก็เทใส่ค่ะ
ค่ะน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วนะคะแล้วก็เทใส่ในเส้นเลยค่ะ
ค่ะนะคะเทใส่เส้นนะคะแล้วก็ พอให้เส้นจมใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็นำไปใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำนะคะค่ะนะคะเราก็กำลังเตรียมเส้นหมี่นะคะเราจะใช้เส้นหมี่ข้าวกล้องหรือว่าเส้นหมี่ขาวก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมนะคะจะเลือกใช้ถ้าบางท่านที่รักษาสุขภาพหน่อยนะคะจะชอบเป็นเส้นหมี่ข้าวกล้องก็ได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะไม่ชอบทานเส้นหมี่ข้าวกล้องว่าเส้นจะแข็งนะคะก็อาจจะใช้เป็นเส้นหมี่สีขาวก็ได้นะคะแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกใช้ค่ะหลังจากที่เราแช่เส้นหมี่ลวกแล้วนะคะเราก็จะนำเส้นหมี่เนี่ยมาผึ่งพอให้ให้หมาดๆหน่อยหนึ่งค่ะแล้วก็เส้นหมี่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเอามาได้เลยค่ะ
ค่ะ ให้หมาดๆค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะเส้นหมี่พอเราลวกปุ๊บนะคะมันจะยังยังแฉะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องผึ่งนะคะลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะเส้นจะนุ่มนะคะแล้วก็จะแห้งใช่ไหมคะไม่ไม่แฉะแต่ว่าถ้าเราลวกแป๊บหนึ่งนะคะแล้วนำมาใช้เลยเส้นอาจจะแฉะอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะนำเส้นหมี่มาคลุกกับเครื่องปรุงรสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะเริ่มจากการที่เราใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ
ค่ะ
เราคลุกไว้นะคะเพราะว่าเวลาที่ผัดเนี่ยหลังจากที่เราใส่เส้นหมี่แล้วจะไม่ผัดนานนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผักผักมันจะเหี่ยวนะคะจะสลดจะไม่น่ารับประทานนะคะเราก็จะคลุกเส้นหมี่นะคะด้วยน้ำมันหอยเจหกช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวสี่ช้อนโต๊ะก่อนนะคะอีกสองช้อนโต๊ะนี่เดี๋ยวเราเก็บไว้ปรุงรสกับอย่างอื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราจะใส่ซีอิ๊วขาวไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนี่เหลือไว้นิดหน่อยก็ได้นะคะเผื่อว่าปรุงรสพวกอ่า
แล้วค่ะแล้วก็น้ำตาลทราย ค่ะ
พวกเวลา
ผัดเห็ดหอมหรืออะไรอย่างนี้นะคะเราจะต้องปรุงรสอีกนะคะ
ค่ะเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมชอบรสชาติแบบไหนแต่ว่าเส้นหมี่ผัดเจนี่ก็จะออกรสเค็มนำนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะไม่หวานนะคะเราก็จะคลุกเส้นหมี่กับเครื่องปรุงรสแล้วก็น้ำมันงาค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำ ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมผัดจานน้อยๆนะคะปริมาณแค่จานเดียวอาจจะใช้เส้นหมี่ไม่ถึงสองร้อยอย่างนี้นะคะเราก็อาจจะไม่ต้องปรุงรสอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะผัดแล้วก็ปรุงค่ะแล้วก็ปรุงในกระทะเลยก็ได้
ผัดในกระทะเลยนะคะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราผัดปริมาณมากเราก็จะมาคลุกก่อนเพราะว่าช่วงที่ใส่ช่วงที่ปรุงรสนี่อาจจะช้าใช่ไหมคะอาจจะเสียเวลา
ค่ะผักอาจจะสลดจนไม่น่ารับทานนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพักเอาไว้ค่ะนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ มาเตรียมทอดเต้าหู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคุณนงรักนะคะก็ตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะสำหรับที่จะทอดนะคะเราก็จะนำแผ่นฟองเต้าหู้นะคะที่เป็นแผ่นบางอย่างนี้นะคะลงไปทอดค่ะ
ค่ะอันนี้น้ำมันพอร้อน
ฟองเต้าหู้นี่ก็จะช่วยให้เวลาทานนะคะจะมีความเหนียวอร่อยนะก็แล้วก็จะมีอะไรนะคะมีสารอาหาร
ค่ะ พวกโปรตีนนะคะก็ทำจากถั่วเหลืองนะคะ
ค่ะเพราะว่าทำมาจาก ถั่วเหลืองเหมือนกันนะคะเราใช้เวลาทอดใช้ไฟแรงใช่ไหมคะหรือไฟปานกลางนะคะ
ก็ปานกลางค่ะ ถ้าแรงมากร้อนจะจัดเลยก็พอลงไปแล้วก็จะไหม้ดำเลยนะคะลองดูก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ค่อยร้อนมากนะคะ
ค่ะไฟยังไม่ค่อยร้อนนะคะเพราะว่าถ้า ไม่ร้อนเราทอดจะด้านๆกระด้างกระด้างนะคะต้องให้
ใช่ค่ะ น้ำมันร้อนนิดหนึ่งค่ะ
น้ำมันร้อนหนึ่งนะคะเวลาทอดแล้วก็จะพอง
พองค่ะ
อ่าคือคือคือจะจะจะกรอบๆนะคะจะพอง
ค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนเนี่ยพอทอดลงไปมันจะพองจนฟูเลยนะคะ
จะไม่แข็งกระด้าง ค่ะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนทอดแล้วจะแข็งจะกระด้างนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็นำไอ้ฟองเต้าหู้นี่นะคะไปต้มหรือไปเคี่ยวอีกสัก
เคี่ยวอีกสักนิดหนึ่ง
หน่อยหนึ่งนะคะให้นุ่ม
ให้นุ่มนะคะ
คือทอดนี่จะช่วยให้ฟองเต้าหู้เนี่ยมีความหอมใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็การไปต้มเคี่ยวเนี่ยค่ะช่วยให้นุ่มเวลาทานจะได้สะดวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าใครอยากจะทานกรอบๆก็ได้เนาะเวลาที่เราผัดแล้วก็มาโรยใส่ค่ะ
ทอดแล้วก็แทนต่างหากนะคะ
ใส่เลยนะคะ
ค่ะ
ลองใส่ดูนะคะ
อ่าค่ะ
อ่าเริ่มร้อนแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าจะพองนะคะลักษณะจะต่างกับชิ้นเมื่อกี้นี้นะคะ ค่ะทอดง่ายๆค่ะนะคะไม่ได้ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะคะทอดไฟน้ำมันร้อนนะคะ
ค่ะจานใส่เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นนี้มันซ้อนกันอยู่
ทอดแล้วก็ขึ้นเลยค่ะอย่าทอด
ค่ะ เวลาทอดนะคะถ้าน้ำมันร้อนดีแผ่นฟองเต้าหู้ก็จะพองขยายตัวขึ้นนะคะ แผ่นนี้เขาก็จะมีจำหน่ายขายเป็นห่อๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะทอดแล้วก็จะมีกลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะ
เด็กๆบางทีถ้าทานทานกรอบๆนี่จะอร่อยนะคะเด็กจะชอบทานค่ะกรอบค่ะ
ค่ะ
น้ำมันเริ่มร้อนนะคะหนีนิดนึง
ค่ะ
แรงเกินก็จะไหม้ค่ะ
ค่ะ เหมือนข้าวเกรียบเลยนะคะเวลาทอดแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราทอดฟองเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ นำไปต้มหรือว่าเคี่ยวใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวเอากระทะออกนิดนึงก่อน
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้มหรือว่าเคี่ยวใน ในภาชนะ
เดี๋ยวเราบีบีใส่ใส่ก่อนนะคะเพราะว่ารู้
ชิ้นใหญ่เกินไปค่ะ
ชิ้นใหญ่เกินนะคะ
อุ้ยโทษค่ะเดี๋ยวเรามาใส่นี้ก็ได้
แต่ว่าจะใส่หม้อหรือกระทะดีคะ
อ๋อได้ค่ะได้ทั้งสองที่เลย
ค่ะเราบีบเป็นชิ้นเล็กนะคะจะได้เวลาทานก็ผัดง่ายนะคะ
ค่ะ
รู้สึกหม้อจะเล็กไปแล้วมั้งคะเนี่ย
<laughs>
ลงกระทะดีกว่านะคะ
ได้ค่ะได้ เราต้องหั่นเออหักให้เล็กก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาทานจะได้สะดวก
แต่ไม่ต้องแหลกมากนะคะ
ค่ะ
เติมน้ำสักนิดหนึ่ง
ค่ะ นะคะเราจะนำฟองเต้าหู้ที่เราทอดนะคะมาต้มหรือว่าเคี่ยวให้นุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยการที่บีบฟองเต้าหู้ให้เป็นชิ้นเล็กลงนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะแล้วก็ตั้งไฟ
ค่ะ
เคี่ยวสักพักนะคะฟองเต้าหู้ก็จะนุ่มนะคะแล้วก็นำไปประกอบอาหารต่อค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเตรียมขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนแรกเราเตรียมเส้นหมี่ไปแล้วนะคะทำฟองเต้าหู้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการเตรียมผักอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเราก็จะเตรียมผักนะคะเราก็จะหั่นพวกผักต่างๆนะคะจะเป็นกะหล่ำปีหรือว่าแครอทแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ เราก็จะหั่น ให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะถ้าเป็นกะหล่ำปีนะคะ ค่ะส่วนทางด้านนู้นนะคะก็เคี่ยวฟองเต้าหู้ก็ต้องใส่น้ำแล้วก็คอยคนให้มัน
ค่ะ
ยุบลงไปนะคะ
ค่ะแล้วจะปรุงรสนิดนึงด้วยซีอิ๊วสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
และน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ
น้ำตาลก็นิดนึงนะคะเพื่อให้ฟองเต้าหู้เนี่ยมีมีรสชาติด้วยนะคะเวลาทานจะไม่ไม่จืดชืดอย่างเดียวนะคะ ค่ะกดๆให้จมน้ำสักนิดหนึ่งแล้วก็ ต้มหรือว่าเคี่ยวไป เรื่อยๆนะคะพอนุ่มนะคะก็ใช้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบทานแบบกรอบนะคะทอดเสร็จแล้วก็
ไม่แยกตอน
เราก็แยกไว้นะคะเวลาที่ทานเราก็มาโรยที่หลังก็ได้นะคะก็จะได้รสชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะโดยเฉพาะเด็กๆนี่มักจะชอบทานของที่กรอบๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราอาจจะหัดให้เขารับประทานของที่มีประโยชน์โดยทำตามลักษณะที่เขาชอบเช่นถ้าเขาชอบของกรอบเราก็นำไปทอดให้กรอบแล้วก็ให้เขารับประทานนะคะก็จะคล้ายพวกแผ่นเกี๊ยวนะคะเป็นธรรมชาติของเด็กที่ชอบทานอะไรที่กรอบๆนะคะและชอบทานของทอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาหั่นผักกันนะคะตรงนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวเราก็หั่นกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีนี่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่สักนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาผัดเนี่ยจะจะเละจะยุบตัวลงไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะหั่นนะคะกะหล่ำปีเป็นชิ้นโตๆไม่ละเอียดหรือไม่ฝอยมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าให้ยาวเกินไปนะคะเราก็หั่น ถ้าเป็นช่วงที่แข็งๆนะคะก็หั่นให้บางสักนิดนึงค่ะ กะหล่ำปลีนะคะเราจะใช้ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ ช่วงที่เป็นก้านก็ซอยให้บางนิดนึงค่ะเพราะจะแข็ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเราหั่นกะหล่ำปลีเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะหั่น ส่วนของแครอทนะคะ แครอทก็หั่นเป็นเส้นๆค่ะนะคะเริ่มจากการที่เราหั่นตามขนาดที่เราต้องการความยาวก่อนนะคะ แล้วก็ ซอยเป็นแผ่นบางๆนะคะ ค่ะนำมาซ้อนๆกันแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆค่ะลักษณะเป็นเส้น ไม่หนามากนะคะ แต่ก็ไม่บางเกินไปเพราะถ้าบางเกินเวลาผัดแล้วจะนิ่มนะคะเวลาทานก็จะไม่อร่อยนะคะ แต่ถ้าหนาเกินก็จะสุกยากนะคะ นี่ค่ะก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ เป็นเส้นขนาดเท่าก้านไม้ขีดไฟนะคะ แครอทนี้ก็จะมีสีส้มนะคะก็จะทำให้อาหารจานเดียวของเราวันนี้นะคะมีสีสวยเนื่องจากมีสีส้มของแครอทนะคะมีสีเขียวเข้มของขึ้นช่ายแล้วก็สีขาวของกะหล่ำปลีนะคะสีดำของเห็ดหอมนะคะก็จะทำให้อาหารเนี่ยมีสีสันหลายๆสีนะคะก็จะทำให้อาหารจานเดียวนี้นะคะมีความสวยงามแล้วก็น่ารับประทานขึ้น นะคะเราใช้แครอทสองร้อยกรัมค่ะ
ค่ะ ความจริงหนูช่วยหั่นพวกฟองเต้าหู้ที่เต้าหู้ด้วยไม่ดีนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะหั่นขึ้นช่าย เดี๋ยวหั่นแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ นะคะขึ้นช่ายก็หั่นเป็นท่อนนะคะยาวประมาณสักหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ เราก็ใช้ทั้งก้านทั้งใบเลยนะคะ
ค่ะ
ขึ้นช่ายก็จะทำให้มีความหอมค่ะเพราะว่าถ้าทานอาหารเจนี่ผักบางอย่างเขาก็ไม่ให้ให้ใส่ใช่ไหมคะ
มีความหอมนะคะ ค่ะ อย่างพวกต้นหอมนะคะก็ใช้ไม่ได้แล้วก็พวกหอมกระเทียมนะคะ
ค่ะ เราก็จะใช้ขึ้นช่ายเนี่ยแทนใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างกระเทียมเราก็ใช้เป็นขิงแทนนะคะ
ค่ะในวันนี้นะคะช่วยเพิ่มความหอมนะคะแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะก็เราก็ใช้เป็นกะหล่ำปีอย่างเดียวนะคะ
เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะเราก็ใช้ผักอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องใส่เอ่อขิงก็ได้นะคะเผื่อบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นขิง นะคะเราก็จะ หั่นเป็นท่อนยาวนะคะประมาณสักหนึ่งนิ้วค่ะ ขึ้นช่ายนะคะเราก็จะเลือกก้านอ้วนๆสักนิดนึงนะคะเวลาทานจะกรอบและอร่อยหรือว่าถ้า ใช้เออขึ้นช่ายฝรั่งก็ได้นะคะก็จะมีก้านที่ ใหญ่แล้วก็จะหวานค่ะ
อย่างขึ้นช่ายเราก็เลือกอ่อนๆนิดหนึ่งนะคะเป็นถ้าเป็นของไทยเรานะคะมันก็จะไม่ค่อยขมมากนะคะ
ค่ะ ค่ะเลือกอ่อนๆคือเลือกต้นที่อวบๆขาวๆนะคะ
ค่ะถ้าบางทีแบบเขียวมากๆนี่เคยซื้อมาทานแล้วจะขมนะคะ
ค่ะ แต่ต้องอยู่กับฤดูกาลนะคะบางทีนี่ ก็จะถ้าไม่ใช่ช่วงที่ ฤดูกาลของเขานะคะก็จะแข็งๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแห้งๆนะคะดูแบบว่าไม่ ไม่อวบไม่ขาวนะคะ เสร็จแล้วพริกนะคะเราก็จะซอยเป็นเส้นๆพริกนี้ก็จะใส่เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะให้มีความเผ็ดนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงรสด้วย ด้วยพริกน้ำส้มหรือว่าอะไรนะคะเราจะกินแบบ
ผัดเสร็จแล้วก็ทานได้เลยนะคะ
เพิ่มค่ะผัก ค่ะเราก็จะใช้พริกแต่ถ้าสำหรับเด็กๆนี่เราอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะถ้าเราผัดให้เด็กรับประทานนะคะ ค่ะเราก็จะหั่นพริกเป็นเส้นๆนะคะ ทางนั้นเป็นไงคะ
ค่ะเกือบได้ที่แล้วนะคะ
เส้น ค่ะ
เคี่ยวจนให้มันเหนียวนิ่มนะคะนุ่มแล้วค่ะ
ฟองเต้าหู้นะคะเริ่ม เริ่มงวดแล้วนะคะแล้วก็เริ่มนุ่ม ก็ใช้เวลาเคี่ยวไม่นานนะคะ
ช่วงเราเตรียมนี่ก็เคี่ยวได้สักพักก็พอดีนะคะ
ค่ะพอเราเคี่ยวเราก็มาหั่นของอื่นๆนะคะ เสร็จแล้วอีกแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเราก็ลงมือผัดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตล้างเขียงสักทีนึง
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะหั่น ฟองเต้าหู้หรือเห็ดหอมนะคะ โทษนะคะหั่นเต้าหู้หรือเห็ดหอมค่ะก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเต้าหู้ไปทอด อาจจะหั่นเป็นชิ้นยาวหรือว่าเป็นลูกเต๋าก็ได้แล้วแต่ว่าเรา
จะชอบนะคะ
เราชอบแบบไหนค่ะ
แต่ก็ไม่ต้องหนามากนะคะ
ค่ะ ถึงจะเป็นอาหารจานเดียวแต่เราก็จะได้โปรตีนจากเต้าหู้นี่นะคะซึ่งจะเป็นโปรตีนที่คนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะก็จะได้ได้รับแทนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฟองเต้าหู้ก็ได้แล้วนะคะ
ก็ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอด
ค่ะเดี๋ยวตั้งค่ะ ใส่จานนู้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขาดหั่นเห็ดหอมอีกหนึ่งอย่าง
ค่ะช่วงนี้เอาเต้าหู้ทอดก่อนแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอพร้อมกันนะคะเดี๋ยวจะได้เป็นขั้นตอนแป๊บเดียวค่ะ วันนี้เดี๋ยวพอผัดก็เสร็จแล้วนะคะไม่ยากค่ะ
อยู่ที่ขั้นตอนการเตรียมแค่นั้นนะคะ
ค่ะ ผัดเร็วมากเลยนะคะแป๊บเดียวเองค่ะ เออเห็ดหอมเนี่ยค่ะเราก็จะเอาก้านแข็งๆออกไปนะคะบางคนเขาก็จะเอาก้านแข็งๆนี่ค่ะไปต้มพะโล้ต่อนะคะ ต้มเหมือนต้มพะโล้ค่ะเวลาช่วงเจนะคะก็ทานอร่อยดีนะคะ
ก็มีบริษัทที่เขาที่เคยทานนะคะอาจารย์เขาเอาไปอัดแล้วก็แบบปรุงรสนะคะทำอัดเป็นเป็นแท่งเลยนะคะบางทีไม่รู้ว่าเป็นก้านเห็ดเขาก็จะบอกเออแทนเนื้อสัตว์แทนอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะก็อร่อยดีนะคะ
ค่ะ ค่ะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องเล็กมากค่ะ เดี๋ยวเห็ดนี่ค่ะเราก็จะต้องไปผัดแล้วก็จะไปปรุงรสนะคะเพราะว่าเห็ดหอมนี่ถ้าไม่ผัดเลยนะคะก็จะไม่ค่อย
ค่ะ ไม่ค่อยหอมนะคะ
ไม่ค่อยหอมค่ะต้องให้โดนความร้อนแล้วก็โดนน้ำมันสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะให้อร่อยนะคะเวลาที่ทานเราให้เห็ดหอมมีรสชาตินะคะเราก็ต้องปรุงรสด้วยค่ะด้วยซีอิ๊วขาวนะคะค่ะ
ปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วกับน้ำตาลนิดนึงนะคะ
หรือว่าน้ำมันหอยอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราเราชอบรสชาติอะไรนะคะเราสามารถที่จะ
ค่ะ
นำไปปรุงรสได้อีก นะคะว่าทำไม่ยากเลยนะคะอาหารจานเดียวของเราในวันนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบอาหารจานเดียวแล้วก็เป็นช่วงที่จะทานมังสวิรัติหรือว่ารับประทานอาหารเจนะคะเราก็สามารถที่นำไปใช้ได้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราเตรียมเครื่องปรุงต่างๆเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราทอดเต้าหู้ก่อนนะคะทอดพอ